ครับนี่ครับคู่แรก ของการถ่ายทอดสดของเราในค่ำคืนวันนี้ครับเพชรสีดำศิษย์เจริญทรัพย์ฝ่ายแดงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนำเจริญบุญลานนามวยไทยพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์
ท่านในนี่เพชรสีดำควบน่ากลัวโอ้โหแทงไปดื้อๆเอาละครับติดตัวได้ตีได้ไหมแบบพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับนำเจริญกรรมการเห็นว่าไม่ต่อเนื่องไม่ชัดเจนก็เนี่ยแหละครับลากมากลางเวทีครับลุยกันต่อ
โอ้โหดูครับมา นี่ครับมาต้องติดนะครับน่าไม่ถึงตัวนี่ อาวุธฝ่ายน้ำเงินน่ากลัวครับมาวงใน มาตอนนี้มาเป็นเกมให้แฟนๆได้คิดกันเลยครับว่าลูกเกมมันจะออกหน้าไหนนี่โอ้โหล้วงลำตัวน่ากลัวเลยครับพี่
มาถึงตอนนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยนะครับคู่นี้ทีมงานของเพชรสีดำนะครับบอกให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวเอาไม่ปะทะด้วยนะครับวงในอาศัยจังหวะต่อยหมัดฟันศอกวงในก็พยายามจะไล่แขนพยายามจะตีสู้เหมือนกันนะครับนำเจริญโอ้โหแต่ว่าพอเกาะได้นี่ก็ตีไม่ยั้งเหมือนกันแล้วครับเพชรสีดำ
ยก3นี่ หลายอารมณ์เลยครับอ้าวบวกหมัดไป นายเพชรมานี่แหละครับพอจังหวะจะยกขาตีเข่าครับเจอหักล้มลงไปโยนเข่ามามีศอกบวก วงในต่อครับเนี่ยครับลูกแก้ของนำเจริญครับกดแขนกดแขนอ้าวขึ้นคอได้ตีมาแต่ว่ามันใกล้เชือกครับพี่บอล นัวเนียวงในคว้าได้ขึ้นยัดเข่าเข้าไปครับทางด้านเพชรสีดำนำเจริญกดแขนไว้ ไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาการโคจรมาเจอกันของสองค่ายคุณภาพเลยครับมาฝ่ายแดงศิษย์เจริญทรัพย์น้ำเงินศิษย์อาจารย์บุตรลานามวยไทยโอ้โหดูครับโอ้โหเพชรสีดำ <laughs> มาไปขาพันกันนิดนึงครับโอ้โหอาจารย์ธีรวุฒิบอกมันติดเชือกไปหน่อยมากลางเวที นี่ครับเพชรสีดำมาวิ่งโอ้โหมาจะทำเขาไปเสียจังหวะเองครับพี่อาลี
โอ้โหโดนก็หมัดขวาเข้าไปนี่บวกเข้าไปเต็มๆเหมือนกันนะครับแต่กรรมการไม่นับเพชรสีดำก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าตีเข้าไปเรื่อยนะครับโอ้โหดูว่านำเจริญมีลูกเก๋าลูกแก้นะครับมาช่วยนะครับไม่ยอมให้เพชรสีดำนั้นเดินตีได้ง่ายๆดูนะครับมีหมัดมีศอกวงในดูจังหวะการไล่แขน บิดเหลี่ยมตีโอ้โหเพชรสีดำก็พยายามจะฮึดขึ้นมาแรงขึ้นมาเหมือนกันครับ
จะแต่งตัวนานไม่ได้ครับจะต้องเดินเกมให้เร็วด้วยครับเพชรสีดำเพราะว่าหมายถ้าช้าแล้วก็เข้าหลวมก็เดี๋ยวโดนบวกหมัดบวกศอกครับเอาขึ้นคอตีเอาล็อกตี เอามัดเขย่าเขย่าตี เอามา ต้องขยันยกหน่อยครับกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่ง
ดูครับ ว่าคู่คุณภาพเลยครับคู่เปิดหัวว่าดูครับไม่สนครับวิ่งเข้าไปเลยครับเพชรสีดำ โอ้โห ดู
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนำเจริญมาชกในเกมตั้งรับดูคอยเคลียร์ขาหน้าโอ้จังหวะบวกศอกกันเอาละครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับแบบนี้ไม่ท้ออย่างเดียวนะครับต้องเบียดต้องลุยให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
เพชรสีดำต้องมีอาวุธเสริมหน่อยนะครับ ถ้าจะไปจ้องตีเข่านี่ดูทรงแล้วมันเหนื่อยครับ นำเจริญหลังๆแกพัฒนาฝีมือครับจุกจิกกวนใจฝีมือได้และในนี่มีชิงกดแขนด้วยนะครับ วงในครับล็อกแต่ว่าเนี่ยครับพอล็อกแล้วมันก็ยังตีไม่ได้มันก็ยกไม่ได้ครับ
อาจารย์ชลวุฒิหันไปที่มุมน้ำเงินครับวันนี้ล้างตาสำเร็จนะครับนำเจริญบุญลานนามวยไทยครับ